วงการ EV กำลังจะสั่นสะเทือนค่ะ ล่าสุดครม.มีการปรับแผน EV สาม และ EV สามจุดห้า นะคะ เพื่อป้องกัน Oversupply สงครามราคาและเป็นการดันให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าระดับโลกค่ะ ล่าสุดครม.มีมติเห็นชอบมติบอร์ดของ EV ค่ะ ในการปรับแผนส่งเสริม EV ครั้งใหญ่ที่สุด ตั้งแต่ไทยเริ่มผลักดันยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาสงครามราคา Oversupply รวมถึงรักษาฐานการผลิตในประเทศค่ะ แล้วถามว่าทำไมต้องมีการปรับมาตรการนี้นะคะ เนื่องจากช่วงปีที่ผ่านมาประเทศไทยต้องเจอกับสองปัญหาใหญ่ในตลาดรถไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกก็คือ Oversupply ผู้ผลิตเร่งนำเข้ารถมากเกินดีมานด์จริง หรือจะเป็นปัญหาที่สองนั่นคือสงครามราคาค่ะ แข่งลดราคาจนกระทบกับผู้ประกอบการ ผู้ซื้อรอตลาดนิ่งทำให้ยอดขายสะดุด ซึ่งรัฐบาลเลยต้องมีการปรับโครงสร้างมาตรการ EV แบบจริงจัง เพื่อให้ประเทศไทยนั้นนะคะยังเป็นเป้าหมายหลักของค่ายรถยนต์ทั่วโลกค่ะ สำหรับรายละเอียดมาตรการใหม่นะคะของ EV สาม และ EV สามจุดห้า อย่างแรกเลยก็คือจะมีการขยายเวลาจดทะเบียน เพื่อช่วยผู้ประกอบการเคลียร์รถที่ผลิตแล้วค่ะ ซึ่งในส่วนของ EV สาม ขายได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จดทะเบียนได้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และ EV สามจุดห้า ขายได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และจดทะเบียนได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งก็จะเป็นมาตรการที่ช่วยลดปัญหาผลิตแล้วขายไม่ทัน และรถค้างสต็อกค่ะ อย่างที่สองเลยนะคะก็คือนับผลผลิตชดเชยเพื่อส่งออก ซึ่งคือกติกาใหม่ที่ผู้ประกอบการชอบมากเลยค่ะ ซึ่งรถ EV ที่ผลิตเพื่อส่งออกนับเป็น หนึ่งจุดห้า เท่า สามารถยืดเวลาส่งออกได้ถึง สามสิบ มิถุนายนของปีถัดไป นั่นหมายความว่าถ้าผลิตน้อยแต่คูณด้วย หนึ่งจุดห้า เท่า ก็ถือว่าทำตามเงื่อนไขรัฐได้เร็วมากขึ้น ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นให้ค่ายรถตั้งฐานผลิตไทยเพื่อส่งออกไปทั่วโลกค่ะ อีกหนึ่งอย่างนั้นคือการคุมเข้มเงินอุดหนุนด้วยนะคะ ซึ่งรัฐจะมีการติดตามแผนการผลิตชดเชยอย่างใกล้ชิด ซึ่งถ้าหากว่าผู้ผลิตไม่ทำตามเงื่อนไข ให้สามารถระงับเงินอุดหนุนชั่วคราวได้ทันที เพื่อความรอบคอบด้านงบประมาณของรัฐค่ะ อีกหนึ่งมาตรการนะคะ นั่นคือเปิดทางขยายสายการผลิต ซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์ EV สาม สามารถขยายการผลิตชดเชย ไปอยู่ภายใต้ EV สามจุดห้า ได้ ซึ่งช่วยให้ค่ายรถนั้นมีทางเลือกมากขึ้น โดยไม่ต้องรีบโยกฐานการผลิตออกนอกประเทศ สำหรับผลลัพธ์ที่ประเทศไทยจะได้จากมาตรการนี้นะคะ อย่างแรกก็คือจะช่วยลด Oversupply คุมการแข่งขันรถยนต์ให้ราคามีความสมดุลมากขึ้น รวมถึงดึงดูดค่ายรถตั้งโรงงานเพิ่ม และทำให้ประเทศไทยนั้นกลายเป็นศูนย์กลางการผลิต EV ของอาเซียนค่ะ สรุปแล้วนะคะมาตรการ อี วี สาม และ อี วี สามจุดห้า ค่ะ คือมาตรการในการจัดการตลาดของรถยนต์ EV ค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันสงครามราคา เป็นการดึงค่ายรถยนต์มาลงทุนนะคะ รวมถึงดึงให้ประเทศไทยนั้นเป็นฐานการผลิตรถ EV ในอนาคตค่ะ